ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชม ต้น ทรัพย์ประเสริฐนะคะ หลังจะแบบ หัวมุดลงดินไปแล้วรอบนึง นี่ตอนนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ ต้นนี้ได้มาในนาม ทรัพย์ประเสริฐนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ แนะนำเข้ามาได้ค่ะ ลักษณะใบนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีแดง ตอนต้นใหญ่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก้านจะแข็งแรงมากค่ะ ก้านแข็งแรงนะคะ แล้วก็ กัดสีเป็นสีแดง สีแดง แล้วก็กระดูกน้องจะเป็นสีเขียวนะคะ ก้านนี่คือจะเป็นสีดำค่ะ ก้านจะเป็นสีดำนะคะ อันนี้เพิ่งออกมาใหม่ ที่สำคัญคือด้านหลังน้องมีหูด้วยนะคะ เห็นหูน้องไหม เนี่ยค่ะ เป็นบอนที่มีหูด้วย สวยนะคะ ได้มาเขาบอกว่าเป็นบอนโบราณ ต้นนี้ได้มานานแล้วค่ะ ได้มาตั้งแต่เป็นตอนเป็นต้นใหญ่ ทีนี้ว่ามีช่วงหนึ่งที่อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆที่แบบลมหนาวมาจัดๆ ก็เลยกลายเป็น หดหัวลงไปเลยค่ะ ทิ้งใบหมดเลย ตอนนี้ขึ้นมาใหม่ เห็นไหมคะ กระดูกใบสีเขียวค่ะ หูใบนี่จะออกสีดำๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูค่ะ ตอนที่น้องโตแล้วก็มีนะคะ อันนี้คือเบบีของนาง เบบีของนางนะคะ เบบีก็จะก้านก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ค่ะ ตอนเบบีนี่คือก้านเป็นสีเขียวอยู่นะคะ แล้วก็มีกัดสีแดงบ้างแล้ว หูก็ ค่อนข้างจะชิดๆกันนะคะ หูเขาก็เหมือนแม่ แล้วก็สะดือจะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ พอโตขึ้นอีกหน่อยนึงก้านก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็ใบจะกัดเป็นสีแดงค่ะ ใบนี้คือแบบ เหมือนใบใหญ่ เหมือนใบใหญ่ใบแม่ค่ะ กระดูกเขียวเข้มนะคะ เห็นชัดเจน ลายสวยค่ะ เนี่ย สะดือก็จะเป็นสีดำ แล้วก็มีหูโผล่ขึ้นมาเพิ่งมี นี่ค่ะ เพิ่งมีหูโผล่ขึ้นมาให้เห็น ต้นแม่ของเขานี่คือ หูนี่รอบใบเลยนะ รอบขอบเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ จะขึ้นหูรอบใบเลย ตอนนี้น้องก็คือเริ่มมีหูบ้างแล้ว เห็นไหมคะ เห็นหูไหม ใบเล็กใบน้อยนี่ก็มีหูนะ ใบเนี้ย ใบนิดนึง มีหูแล้วค่ะ ทรัพย์ประเสริฐค่ะ ชื่อบอนสีทรัพย์ประเสริฐ ถ้าชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แนะนำกันเข้ามาได้ แต่ตอนที่ได้มาเนี่ยคือเจ้าของเดิมบอกว่าชื่อทรัพย์ประเสริฐค่ะ เมื่อตอนเล็กใบเขียวอ่อนนะคะ ใบเขียวอ่อน เนี่ยค่ะ เขียวออกอ่อนๆ แล้วก็จะค่อยๆเข้มขึ้น ค่อยๆเข้มขึ้น แล้วก็กลายเป็นสี แก่ขึ้นนะคะ สีแก่เขียวเข้มค่ะ เขียวเข้ม เขียวเข้ม เห็นไหมคะ ขอบใบสีเขียวชัดเจนค่ะ ตัดขอบด้วยสีเขียวนะคะ กระดูกใบเขียวเข้ม แล้วก็ช่วงบนๆนะคะ ช่วงใต้สะดือลงมาเนี่ยค่ะ จะเป็นเขียวเป็นเส้นๆ เป็นปื้นๆเลยนะคะ ตัดสีชัดเจนมาก ใบนี่คือจะสีแดง แดง แดงแบบ แดงมากค่ะ แดง แดง แดงเข้มๆค่ะ ตัดเขียวกับตัดแดงนะคะ ส่วนก้านนี่ก็จะเป็น ก้านสีดำค่ะ ก้านจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ มีผ้าสีขาวตรงใกล้ๆโคนใบค่ะ ถ้าที่บ้านใครมีลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ต้นนี้แนะนำเลยค่ะ หายากค่ะ ไม่ค่อยมี หาไม่ค่อยเจอเลย สะสมไว้ก็สวยดีนะคะ ชื่อทรัพย์ประเสริฐ ชื่อก็เป็นมงคลด้วย ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมจนจบ สวัสดีค่ะ